โอเคผมขอกราบสวัสดีวีดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้กันนะครับผมซึ่งเราก็อยู่ในห้องเก็บของที่ใช้เวลาสร้างทั้งหมดหนึ่งเดือน นะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาทำการ ว่าวันนี้เราจะมาทำสวนไดโนเสาร์กันเองนะครับผมซึ่งนะครับผมที่เราเลือกที่จะมาทำสวนไดโนเสาร์กันนะครับซึ่งผมจะทำสองซีรีส์ใหม่ไว้ด้วยนะครับก็คือซีรีส์นี้กับซีรีส์เอาชีวิตรอดโลกแห่ง Dragon นั่นเองนะครับผมผมจะทำทั้งซีรีส์สร้างสวนไดโนเสาร์ก็คือซีรีส์นี้ กับซีรีส์เอาชีวิตรอดโลกแห่งมังกร ด้วยนะครับผมนะซึ่ง ที่ผมเลือกทำนี้เนี่ยเพราะว่าใครเครียดเล็กน้อยแล้วก็มีคนบีบงานมาให้ นะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อยากระบายอารมณ์กับสร้างสรรค์นะแบบเอาชีวิตรอดผมไม่ได้สายนั้นไงแบบพอเล่นเอาชีวิตรอดปุ๊บอะ มันก็ค่อนข้างที่จะ ฝืนๆอะเออ ก็เลยแบบพักสมองเนาะคือผมเป็นสาย command สายสร้างไง เออเราก็มาพักสมองมากันหน่อย นะครับผมเกลียดไอ้แดงๆนี่มากเลยอะ แป๊บนึงนะเก็บไอ้แดงๆนี่ก่อน โอเค ซึ่ง mod ใน mod ที่ผมได้ลงมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม mod ด้วยกันนะครับ ได้แก่ mod ไดโนเสาร์ สอง mod นะครับนี่ mod ไดโนเสาร์สอง mod นะครับผม อ่า ปึ๊บเดี๋ยวเอาให้ดู เล็กน้อยนะครับ mod ไดโนเสาร์อันนี้คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ mod เดียวกับที่ว่า เราเคยให้เอามาลงในช่องนะทุกคนอ่านี่ ตัวใหม่ mod ใหม่นะครับอืม ก็จะประมาณนี้ถ้าเสียงเข้าประกันอะไรขออภัยนะทุกคน ปึ๊บเราจะการมันทิ้งไว้ก่อน อืมอืม ซึ่งนะครับส่วนส่วนไดโนเสาร์เนี่ยเราจะมาทำท่าเรือกันก่อนเลย นะครับผม นะอ๋อผมได้ลงเป็น mod อาหาร mod ไดโนเสาร์สอง mod ที่จริงอ่ะที่ผมเลือกมาเป็นสอง mod เนี่ยเพราะว่าอีก mod หนึ่งอ่ะมันมีเป็น เหมือนเป็นคล้ายๆเป็นอุปกรณ์อ่ะอืม มันคืออุปกรณ์แบบพวกอุปกรณ์ ที่ว่า เหมือนเป็นอุปกรณ์ เอ่อ อุปกรณ์ที่มันสร้างแบบพวกอะไรพวกนี้แต่ว่าผมหาไม่เจอเว้ยไม่รู้ว่ามันเหมือนมันหลอกหรือว่ามันผมผมตาถั่วหาไม่เจอมันไม่มีนะเออแล้วก็ลง mod อาหารมา แต่ที่ผมหามันไม่มีเว้ยไอ้ mod นั่นอะก็คือ ง่ายๆแต่ก็น่าจะโดนหลอกนะครับผม ใช่เนี่ยมีแค่ mod อาหารแบบนี้เอง ซึ่งเราก็พูดทำเพลงนะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ครับผมอ่าโอเค ซึ่งเราก็จะทำการลบตรงพื้นที่นี้ไปเลยนะครับผม โอเคเขียนคำสั่งกันเลยดีกว่า
มาถึงก็ร้องหาเลยนะคะ
กดกดไม่ชุด อ่าโอเค
ชมทางบ้านได้สงสัย
เรามาเขียนกันดีกว่า
ตัวจริงของน้องทองกับลินินเนี่ยเหมือนกันจริงไหมในเรื่องชื่อว่า
อ่า F I L L fill
เซ็กส์ไม่แคร์
หนึ่งสาม หนึ่งสามศูนย์ เจ็ดแล้วก็ หกสิบห้ากับ เจ็ดห้า หก เราก็ทำการลูกหนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช้เซ็กส์เพื่อความ
แล้วก็ A I L R O นี่มัน O ละ A I R ผู้ผิด A I R เป็น R แล้วก็ทำการเลือกทั้งหมด ตัด ครับเราไปยืนตรง position ให้มันดีๆกันดีกว่า ตรงบริเวณนี้น่าจะถึงเนาะถึงแหละ ในพิกัดประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเค แล้วก็เปิดชุดคำสั่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม เปิดเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ กดจึ๊บจึ๊บ น่าจะเกินอ่ะจริงด้วยเกิน มันใช้เยอะใช้นี่เยอะเหมือนเนี่ย น่าจะต้องหลายครั้งอยู่เหมือนกันเพราะตรงนี้เราทำเป็นท่าเรือนะครับถามว่าใหญ่ไหมก็แน่นอนครับระดับผม ใหญ่อยู่แล้วนะครับ โป้ง อู้ เหลือพื้นที่นี้เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้มันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะ มันน่าจะบั๊กอ่ะแต่มันก็หายไปละ นี่ตรงนี้หายไปแล้วนะครับ ซึ่ง เอ่อซีรีส์นี้เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบหนึ่งว่าจะมีเพื่อนไหมซึ่งที่ผมไม่เอาเพื่อนมาเนี่ยมีอยู่สองสามเหตุผลด้วยกันนะครับ ที่ผมเอาเพื่อนที่ผมไม่เอาเพื่อนมาเนี่ยหนึ่ง มันไม่ค่อยว่างกันซึ่งไอ้คำว่ามันไม่ค่อยว่างเนี่ยก็มีมีไปอีกสามเหตุผลนะครับก็คือเหตุผลที่หนึ่งเราเพื่อนไม่ว่างก็คือเอ่อ เหตุผลที่หนึ่งมันติดแฟนกันนะครับมันไม่มามันติดแฟนอืมคนไม่มีแฟนอย่างผมก็ ไม่เล่นเกมนะครับอืมอันที่สองก็คือ มัน มันแบบติดเกมอื่นนะครับมันติดเกมอื่นอยู่มันไม่อยากเล่นเกม Minecraft เกมเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับเหตุผลที่สามที่มันไม่อยากมา เอ้ยมีสี่เหตุผลนั่นแหละมีมันมีเหตุผลที่สามมันไม่อยากมาก็คือ มัน มันไม่ว่างครับมันไม่ว่างมาเหตุผลที่สี่ก็คือมันขี้เกียจมันไม่อยากเล่น กับผมใช่ประมาณนั้นสี่เหตุผลหลักๆมันไม่อยากมา มันไม่มาเหตุผลที่สองก็คือ Discord ไอ้ Discord เนี่ยเป็นตัวปัญหามากเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัว Discord อะไม่ได้มันไม่ได้เป็นปัญหาเว้ย ไอ้ตัวที่ใช้บันทึกเสียงอะเป็นปัญหา ใช่ ตัวที่ใช้บันทึกเสียงอะเป็นปัญหาเว้ย คือรู้ว่ามันมันถึงเป็นปัญหา มันแบบ คือมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไง เออ มันค่อนข้างที่ไอ้นั้นมันค่อนข้างล่มบ่อย แต่ผมเปลี่ยนมาเป็นไอ้หมีอ่ะ มันก็ล่มค่อนข้างที่จะน้อยลงแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีล่มอยู่ ใช่ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะกับหิมะที่สามคือผมไม่เอามาเองแหละ อืมง่ายๆไม่มีอะไรเยอะ
ดูเหมือน
นะครับ อ่ะ ประมาณนี้
ชอบที่ทองตอบคำถามแรงแบบนั้นนะคะ
ซึ่ง
เราจะเปลี่ยนแผนอะไรไหม
เอ่อ
ไม่ต้อง
นี่ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ
สิ่งที่เรา
ผมจะลบไปแบบ
คือความเน่าของเมืองนั่นเอง
อ๋อ อ๋อผิดด้าน คือนี้จะเป็นบริเวณท่าเรือนะ ผมจะทำลายยาวไปนู่น ซึ่ง map เนี้ยเป็น map ที่ผมโหลดมา ตำแหน่งรู้สึกตัวเองพูดไม่ชัด map นี้นะครับ เป็น map ที่ผมเนี่ยได้โหลดมานะครับผมจาก mod จากแอป ดี แอล นั่นเองนะครับผม ซึ่งไปหาโหลดกันได้ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันนะครับ ผมแปะรูปไว้ เสียงดีดนิ้วผมเพราะว่ามีหูฟังอ่ะ มันดูแบบไม่ค่อยชัดอ่ะ ใช่ เออ ก็อาจจะต้องฟังเสียงดีดนิ้วผมแบบแปลกๆไปก่อน เดี๋ยวรอหูฟังใหม่มานะครับ อาจจะเป็นปีหน้านะครับผม มีเงินก็โดเนทหูฟังใหม่ให้ผมหน่อยนะครับ ถือว่าทำบุญทำทาน ในคลิปผม นะ ไม่ต้องเห็นผมหรอกว่าเล่น นะผม อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอตัดตอนนี้ เอ่อ ตัด ตัดวันที่เราทำการโละพื้นท่าเรือ แล้วก็ทำพื้นท่าเรือเลยนะครับ ซึ่งเรือเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไว้ทำ part อี พี ท้ายๆนะผมมาบอกเลย อี พี เนี้ย ถึง สิบเอ็ด แน่นอน เพราะว่าผมชอบ ไอ อี พี เอาชีวิตรอดอ่ะ มันไม่ยังไม่ถึงอ่ะ เพราะว่ามันมี มีแบบเมมเต็ม กับ map lag แล้วก็ผมแบบ ผมแบบไม่ได้ชอบขี้เกียจทำไปแหละหมดไฟ แต่นี่ไม่มีหมดแน่นอนไฟ ไปต่อ ผมชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะกลับมา run พวก อะไรอะซีรีส์แบบ คอมมา ดี ไอ วาย กับพวกสอนสร้างด้วย นะผมดังนั้นเราตัดตอนที่เราทำพื้นนี้เสร็จแล้วกัน ไป let's go นัดการสร้างสะพานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ฝนมันก็ ตก นะครับ ไฟมันก็เลยสว่างนะครับ ผมได้ปรับให้มันแบบสว่างต่อเมื่อมันมืดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้แบบทำการสร้างสะพานเสร็จแล้ว ผมได้ลงเป็นตัว ไม่ได้ลงหรอก เขาเรียกว่าอะไร เปิด เปิดเป็นเจ้าตัวสิ่งก่อสร้างใช่แล้ว สิ่งก่อสร้างมันมันแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิชา วิชาแบบวิทยาศาสตร์ของเกมไหมครับ อันน่า นี่ สมัยก่อนไม่มีแบบนี้ทุกคนเออสมัยก่อนคือถ้าคุณอยากได้แบบ ถ้าคุณอยากได้เนี่ยโพลีโพลิเนียมโพลิเมอร์อะไรพวกนี้เนี่ยปรับพวกอะไรอะ ยางพวก iron เนี่ยพวกเนี่ยกุงนิเกิลหรือคุณอยากได้อะไรพวกนี้เนี่ยคุณคุณต้อง craft จากพวกนี้เองนะครับ แต่ว่าสมัยนี้คือเขาอัปเดตมาแบบ เนี่ยคือสมัยก่อนเราอยากได้อะไรเราเรา craft เองเท่านั้นนะ แต่ว่าสมัยนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เราแบบ เปิดมาเอาอะไรเราเอาเลยนะครับ ใครอยากสนุกก็แบบกดตรงนี้ craft ได้เออ นึกถึงสมัยก่อนที่ผมเล่นไอโหมดเนี่ยแบบ โหต้องจดผมจดสูตรทุกอย่างเลยนะเว้ยเออ จดทุกสูตรอะ ไม่รู้สมุดสมุดจดสูตรมันอยู่หรือเปล่าวะเออคิดถึงกันนะเนี่ยอืม แหมสมัยก่อนผมบอกเลยนะครับคลิปช่องเก่าผมนี่สอนสอนสร้างอยู่ นะครับเป็นอะไรที่ดีนะผมซึ่ง ผมได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าสร้างสะพานเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมก๊อปสะพานไปวางอีกฝั่งหนึ่งผมได้ลงเมตัวเนี้ยมันไม่เชิงลงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นแบบโหลดสิ่งก่อสร้างมาใช่แล้ว เป็นของแอปเอ่อแอปโหลด mod ของในเกม Minecraft อ่ะไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้เปล่าวะไม่ได้ใช้นานแล้วคือใช้ครั้งล่าสุดคือค่อนข้างที่จะแบบ นานมากเลยอ่ะ เออ โอเคปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้แล้วก็ กดไปอ่า เออไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อนี่ไงมาแล้ว เฮ้ยมันใหญ่ขนาดนั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปทางไหนไปไปทางนู้นเหรอ หุยเชี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เหรอทุกคน ยังใหญ่ มันใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย เอาดี มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ จริงจังปะ เฮ้ยใหญ่เกิน จริงจังปะเนี่ยแป๊บนึงนะ คือเราทุบออก ปึ๊บทุบออกเลย แม่งอย่างใหญ่อ่ะ หนึ่งนะดูพิกัดแบบพิกัดแล้ว ปึ๊บมันใหญ่ขนาดนั้นเลย เฮ้ยมันใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย อุ้ย เอาจริงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละ กลับไปก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววางใหม่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ผมแบบไม่ค่อยได้เล่นนะพวกนี้บ่อยนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ถ้าเล่นมาแบบพังนี่ไม่เอาเลยเว้ย เฮ้ยไปไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งกลับเข้าเกาะอ่าตรงนี้ มันยาวไปทางไหนยาวไปทางนู้นเหรอ เหรอ ทางนู้นแน่เลย ยาวทางไหนอ่ะ มันยาวไปทางไหนมันวะ เออเออเชี่ย ไม่ใช่น้อยๆทุกคนก็ใหญ่อยู่นะ เออเรือยอชต์นะ อ่า ถูกทิ้ง ไม่ใช่น้อยๆทุกคนก็ใหญ่ดีเมื่อกี้แบบ ไม่ชั่งใจวางไปเลยนะบอกบอกเลยเมื่อกี้แบบ มันคลื่น ก็อะไรเกาะขาดครึ่งข้ามมหาสมุทรขาดขาดครึ่งแน่นอน นะครับเดี๋ยวเราไปไกลๆหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำสะพานเอาเนาะ เหมือนเราจะต้องตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันให้มันยาวๆมาหน่อย ปึ๊บอืมประมาณนี้จะได้อยู่ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ทำการ วางเจ้าตัวนี้ไปนะครับ อ่า
ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะตรวจ
กึบ
ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากำปั้นเลย เมื่อสองเดือนก่อนโบตรวจเจอเนื้องอกที่มดลูก
ชิบ ตรงนี้ใช่ไหมมันไปทางนู้นอีกปึ๊บ
เดือนถัดมาก็เลยไปตรวจซ้ำอีกรอบ
แล้วก็แบบ
เนื้องอกโตไวจนน่าตกใจ
ไปทางไหนอ่ะ
อยู่ที่ หกถึงเจ็ดเซนหมอเลยแนะนำให้ผ่าตัดออก
มันไกลไปถึงไหนของมันวะ อุ้ยไกลอุ้ยมันยังไกลไม่มันในนี่หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไกลเกินนิดนึง ปึ๊บ อุ้ยมันไม่ใช่เรือลำน้อยๆทุกคนแม่งอย่างใหญ่ เฮียใหญ่เกินใหญ่เกิน
พยาบาลก็ให้เรา
นี่ขนาดเราไปถอยไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
จากนั้นก็ให้เข้าไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดโรงพยาบาล
ทุยเราถอยอย่างนี้มันเรือมันต้องใหญ่มากๆเลยอ่ะ เออเรือมันต้องใหญ่มากแค่ไหนอ่ะ
ผลเอ็กซเรย์ปกติ
โอ้
พี่เจ้าหน้าที่ก็เลย
ไม่ใช่น้อยๆทุกคน เออ แม่งใหญ่แต่ว่าแบบถ้าแบบผมเสกอะปุ๊บแล้วแมปพังผมคัดลอกแมปไว้เรียบร้อยแล้วเออ เราทำการกันไว้เดี๋ยวแก้อุ้ยมัน ใช่ใช่ย่อยเนี่ย ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เออ ไม่ธรรมดาทุกคน ธรรมดาที่ไหน ตอนแรกว่าจะแบบเออลำไม่ใหญ่มากแบบกลางๆเท่ากับสะพานแม่งดูทีดิไอสัตว์อย่างใหญ่เลย
น่าทานมาก
โคตรใหญ่อ่ะ
อาหารได้หลากหลายด้วย
เออ
จากนั้นพี่พยาบาลก็จะเข้ามาเก็บ
ปึ๊บ
แล้วก็เปิดเส้นเตรียมให้เรือพรุ่งนี้ค่ะ
อ่ะ
ไม่คิดไม่ฝัน
ถือแปลงนู้นใช่ไหมแล้วเราเดินมานี้ดิ ตอนนี้จะเลยเกาะแล้วเนาะถอยเลย
เองซะงั้น
ปึ๊บ อ่าเลยไปแล้ว เราทำการวางเลย
เมื่อคืนเนี่ยเขาอาหาร
จึ๊บ
และแล้วเรา
มันใหญ่เอาเรื่องเลยอ่ะ เออ
เจ้าหน้าที่มารับ
ถ้าเสียงเข้าประการใดขออภัยนะทุกคน
เลยว่าตอนนั้น
ปึ๊บ ผมน่าจะแหลกอ่ะปึ๊บ
โดยการผ่าตัดของโบเป็นผ่าตัดสองกล้อง
กึบกึบกึบ วางอีกหนึ่งบอกเลยว่าแหลก บอกเลยว่าแหลก
ตอนนี้คือกลับห้องแล้วนะคะ ยังมึนๆยาอยู่เลย
อ่ายังนิ่งอยู่ อ่าเริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มหน่วง
ความรู้สึกตอนนี้
เล็กน้อย เออ
เพราะคุณหมอเนี่ยเขา
เดี๋ยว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 
แต่ก็จะรู้สึก
คุณพี่
นะคะด้วยฤทธิ์ของยา
ผมเสกตรงนี้เหรอ เดี๋ยวก่อน What's up โย
เฮ้ยแบบเยอะมาก
โอ้
หลังจากฟื้นจากยานะคะ
โอ้ อุ้ยแหลก อ๋อ คือมันจะเอาแค่ครั้งแรกเหรอที่เราเสกใช่ไหม อ๋อ คือมัน มันไอไอไอพวกนี้มันไม่นับ คือมันนับแค่ว่า ไออันแรกที่เราเสกไม่เป็นไร เรามีบล็อกง่ายๆ ที่เรียกว่า structure อุ้ยแต่มันใหญ่ มันจะใหญ่เกินหกสิบสี่บล็อกก็ดิ
หิวรู้สึกอยาก
แล้วเดี๋ยวผมลบ ลบเรือนี้ทิ้ง นี่เป็นไง แม่ง
ได้แล้ว
อย่างใหญ่ ดูความใหญ่ของมันดิ
สำหรับอาหารหลังผ่าตัด
เชี่ย
อะไรนะคะ
เกินไป
เรียกบอกไปเลย
หรูมาก หรือยอสนะทุกคนด้า
สอบถามอาการ
นี่ไม่รถรถซุปเปอร์คาร์น้อง นี่นะครับ เดินทัวร์เล่นกันหน่อยเมื่อกี้ผม นี่ คือมันแบบสร้างแต่สมัยเวอร์ชันหนึ่งจุดห้าเลยนะอย่างนานนะเออแบบสร้างแต่สมัยที่ผมเพิ่งเริ่มเล่น อันนี้แรกโอ้ยที่แบบผมว่าแหละ ทำแบบเล่นกับเพื่อนเลยนะ มีของปะไม่มีหรอกมันจะมีได้ไงใช่ไหมเออเนี่ยจุดเกิดของแบบนี้บนเรือแม่งอย่างอย่างชอบเลยอ่ะอู้ นี่ เรือยอชต์แบบเท่ว่ะชอบชอบ สระน้ำอ่ากล่องกล่องก็คงจะไม่มีอะไร มันมันมันใช่มันไม่มีอะไรมันก็เปิดได้ด้วยเฮ้ย ใช้ได้ทุกคน ไอ้ยะแม่งอย่างสวย คืออ่ะเราเดินดูชั้นบนกันหน่อยนะครับนี่เป็นชั้นล่างเฮ้ย นี่อะไรอ่ะอ๋อเรือชูชีพนะครับเวลาแบบเราวิ่งหนีไดโนเสาร์ไอเสากัดเราแบบกดเรือชูชีพน่าจะต้องใช้บล็อก structure สี่ห้าบล็อกได้เลยดูท่าละ นี่ใหญ่เอาเรื่องทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลบ ลบทิ้งให้หมดเลยนะครับบอกเลยเรื่องลบลบง่ายๆ เหมือนมันเป็นแบบมันไม่ใช่เรือยอชต์ขนาดนั้นมันเชิงเรือเรือส่วนตัวด้วยซ้ำใช่ เออ เรือยอชต์คือมันต้องระดับใหญ่บรรจุคนเป็นพันๆใช่ไหม เออเฮ้ยมัน มันก็พอถูกๆแต่แถมเรือยอชต์ได้อยู่เนาะอืม โอ้ เออถือว่าแบบมันก็แบบไม่ใช่น้อยๆนะ อืม อันนี้คือห้องน้ำใช่ไหมอ๋อเหมือนจะเป็นห้องรวมเนาะแล้วก็เป็นห้องน้ำ มันจะเป็นห้องรวมกันแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่หลังใช่ไหม เออใช่แต่ละห้องแยกแยกแยกกันอยู่แต่เป็นห้องน้ำรวมเฮ้ยใช้ได้ทุกคน อันนี้คืออะไร คืออะไรลิฟต์น้ำ ใช้แบบระบบสเก่าเลยคุณพี่ แล้วคือลิฟต์น้ำแบบ <laughs> ลิฟต์น้ำลิฟต์น้ำแบบไม่มีไอ้นี่ด้วยนะ soul stone อะไรพวกนี้นะแบบลิฟต์น้ำเฉยๆเลยอ่ะอืม ไม่ได้เจอระบบนี้มาเก่ามากแล้วอ่ะเออนี่เขาก็สร้างมาสวยนะเว้ย เออถือว่าแบบก็แบบก็ไม่แย่สำหรับเวอร์ชันเก่าเนาะอุ้ยเรือยอชต์เลยนะเนี่ยเออคือมันไม่ได้เยอะอะ เออไม่ใช่มันมันไม่ได้น้อยมันไม่ได้เยอะเลยล่ะดูดิ อ๋อนี่ก็แบบเหมือนเป็นชั้นในห้องชั้นบางของ เป็นห้องต่างๆอ๋อเหมือนไอห้องที่เราไปเมื่อกี้ห้อง วี ไอ พี ป่ะใช่ไหมอันนั้นคือห้องแบบระดับ first ระดับ first class ใช่ไหมถุยไอห้องนู้นอะคือห้องที่เราไปอะคือห้องที่เราลงมาเมื่อกี้เนี้ยคือเป็นห้อง first class ใช่ เออประมาณนั้นใช่ไหมอันนี้ห้องที่เรามาตอนแรก เออนี่ห้องเรามาตอนแรกอ๋อมีทางนี้เราไม่เราไม่เราไม่ลงหรอวะ อ่ะอันนี้คือชั้นที่เรามาคือชั้น first class เมื่อกี้เอออันนี้คือชั้นอะไร อ๋อ อู้ก็ใช้ได้นะตกแต่งว่าสุดยอดเลยอ่า ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งชั้นนี้เป็นชั้นอะไรอ่ะอ๋อเป็นชั้นทำงานทำไมมีเบิร์ดต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้มาจากไหนอ่ะ เฮ้ยใช้ได้เนี่ยทำงานรับลมชมวิวอุ้ย ดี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 แต่เอออยู่มันเป็นรถวะ ไม่ใช่ห้องทำงานเออแล้วหลับเป็นอะไรอ่ะ ห้องทำงานเหมือนกัน โอเค ปึ๊บตรงนี้คืออะไร มันมีห้องบังคับการนะอ่ามีฮออ๋อไม่ใช่ฮอนี่แบบเขาเรียกอะไรนะสนามสนามสนามแบดใช่ สนามแบดตรงนี้ แล้วก็เป็นห้องควบคุมปะ ใช่ไหมห้องขับนี่ไงห้องคนขับนะครับก็สไตล์แบบคนสไตล์แบบเขาเรียกอะไรคลาสสิกเออเนี่ยใครชอบความคลาสสิกคุณไปโหลด mod นั้นมาเล่นไม่ใช่ mod ผิดโหลดสิ่งก่อสร้างมาเล่นคือบอกเลยจัดเต็มมากมีชั้นต่อไป อ๋ออันนี้ก็ด่านฟ้า อู้ใช้ได้ โอเคทุกคนเราชมกันมาเยอะแล้ว เรือแม่งสวยอ่ะเออจริง โอเคเราชมมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการก๊อปวาง อันนี้เลยเดี๋ยวอันนั้นผมน่าจะไปเร่งความเร็วเอาผมรู้สึกผมพูดมากสุดๆเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราลบน้ำตรงนี้ทิ้งไปอุ้ยมันลบพื้นทิ้งไปไหม มันไม่ลบพื้นทิ้งไปใช่ปะ โอเคมันไม่ลบพื้นทิ้งไปก็ถือว่าดีเราจะก๊อปแค่เรือแล้วก็ไปวางนะอุ้ยเรือแม่งใหญ่แบบเทียบกับเขาเรียกว่านะท่าเรือผมนี่แบบดูก็จ้อยร่อยไปเลยอ่ะอืมจริง โอเคมาเรา จึ๊บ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  แม่งเอาขนแกะมาสร้างเว้ยตอนแรกเรือตอนแรกมันจะสร้างเรือเองเว้ยแต่วันนี้มันเสียเวลาก็อยากสร้างท่าเรืออะไรเงี้ยให้เสร็จตั้งแต่ใน part นี้เลย อืมใช่ก็เลยแบบเออเดี๋ยวเอาไปเพราะผมรู้จักไอ้ mod นี้ไงแอปเนี้ย ผมก็เลยเออเดี๋ยวไปแบบ ก๊อปสิ่งก่อสร้างมาแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่า เรียกว่าอะไรก๊อปสิ่งก่อสร้างแล้วเดี๋ยวมา มาอะไรวะ มาวางใน map เออ ก็เลยแบบ นั่นตัวผมเลยบอกว่า ก็เลยไปหาไอ้นี่มาเว้ยเพิ่งหาเมื่อกี้นี้เลยอะแบบเมื่อแบบสิบถึงสิบห้าทีแล้วก่อนที่จะมาวางเปิดคลิปอะแบบเปิดคลิปนั่นคือเพิ่งเพิ่งหาเสร็จเลยใช่คืออันนี้แหละดูเข้าท่าสุดแล้วก็เลยเอามาแต่มีเรือเป็นเรือแบบไม่ใช่เรือยอชต์ยังเป็นเรือลำเล็กกว่านี้อีกแต่ว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามาแน่นอนครับแต่ว่าคือ เอามาแน่แต่เขาเรียกว่าอะไร อาจจะอาจจะแบบ ไม่ใช่ในช็อตนี้เดี๋ยวเอามาช็อตหน้านะเพราะว่าผมแบ่งช็อตโอเคเดี๋ยวเราเร่งความเร็วคลิปตอนนี้เราวางปุ๊บวางไอ้ตรงนี้เสร็จเลยแล้วกันไป let's go โอเคผมทุกคนนะตอนนี้เราได้ทำการสร้างเป็นเจ้าตัวต่อต่อไปยังเรือนี่ เป็นไง สวยงามนะแต่แม้จะแบบไม่ตกแต่งมากขนาดนั้นครับเพราะว่าเราจะตกแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นท่าเรือประมงอ่ะมันไม่ได้เว้ยเพราะว่าถ้าเราแต่งกับท่าเรือประมงอ่ะมันจะคือมันจะไม่เข้ากับธีมมันจะดูไม่สวยไปเลย ใช่ ซึ่งอันเนี้ยคือ map ผมได้เป็น map ที่สามนะ คือผมเนี่ยทำการ copy map เอาไว้ นะครับ แล้วก็ copy มาเรื่อยนะครับ ไอ้รอบแรกอะที่ผมทำอะคือ ผมก๊อปแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำการทำลายเรือทิ้งอะ แล้วคราวนี้ผมเอา block structure มาวางอะ ไอ้ตรงนี้เว้ย แป๊บนึงนะ บินสิ มันไม่มันมันมันบินหรอ ปึ๊บ อ่าไอ้คือตรง block structure พอมันก๊อปมาใช่ไหม มันจะมีไอ้ตรงด้านล่างอ่ะ ใต้เรือ อ่า เนี่ยไอ้พวกเนี้ยถ้ามันช่องช่องเนี้ยมันจะมีน้ำติดเว้ย เออผมก็เลยแบบ เนี่ยพวกที่เป็นแบบเนี่ยพวกที่เป็นครึ่งช่องกับพวกกระจกพวกเนี้ย คือมันจะเป็นน้ำติดเข้ามาเหมือนมันเป็นบล็อกครึ่งน้ำอ่ะ เออใช่คือมันจะเป็นอย่างนั้นเว้ยแล้วคราวเนี้ยมันไม่สวยแล้วมันก็คือให้มานั่งแก้ก็คือต้องนั่งทุบเนี่ยทุบพวกเนี้ยแล้วก็วางใหม่ซึ่งมันเยอะมาก แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาด้วยทุกคนผมก็เลย สร้างมา copy map มันเป็นแบบที่สอง นะครับ คือผมได้ copy map แล้วก่อนผมจะสร้างไอช็อตที่แล้วอ่ะเออผมได้ copy map ที่สองซึ่ง map ที่สองเนี่ยคือผมวางเรือตำแหน่งผิดเว้ย คือมันเรือมันขาดครึ่งเว้ย มันมันครึ่งบล็อกไปเลยอ่ะ เออใช่ ก็เลยเป็นแบบที่นี่คือ map copy ที่สามแล้ว ก็คือได้มาเรือลำนี้กับเรือลำนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนี่ครับผม นะ ซึ่งบอกเลยนะเป็นเรือที่ค่อนข้างจะสวยงามติดมันมีน้ำเข้ามาแต่ไม่เป็นไรหรอกถือว่าแบบเหมือนน้ำมันซัดเนาะเออก็ก็ไม่ได้แย่นะครับ อืม ใช่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เนี่ยผมซึ่งเดี๋ยวใน part หน้าของซีซั่นนี้เนี่ยเราจะสร้างเป็นทางรถไฟไปนะครับ ทางรถไฟไปแบบยัง ห้องวิจัยแล้วก็พวกที่ซื้อของกินต่างๆเนาะอ่ะนี่ก็ต่อไปยังเรือนะครับเดินไปดูหน่อยแล้วกัน นะผมซึ่งแบบมันจะเป็นทางรถไฟ เหมือนแบบในจูราสสิกเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวผมลองไปหา mod รถไฟก่อนนะว่ามีไหมถ้ามี mod รถไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อุ้ยเสียงเหนื่อยเว้ย เดี๋ยวถ้ามี mod รถไฟเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เป็น มาหา mod รถไฟดีมานะครับก็เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นทางรถไฟกันนะครับผมใน part หน้า ของซีซั่นนี้ส่วน ไอ part หน้าคลิปหน้าของเราเนี่ยเราจะไปซีซั่นซีซั่นโลกมังกรเราแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโกดังเนาะโกดังเล็กน้อยนะไม่ได้มีอะไรเยอะก็แบบ กล่องโง่ๆกับบล็อกน้ำผึ้งบล็อกข้าวบล็อกฟาง บล็อกเออพวกนี้แบบบลาบลาแล้วนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนห้องแช่เย็นเนาะ มีข้าวมี บีทรูท มะเขือเทศแล้วก็มันฝรั่งนะครับมีประมาณนี้ เล็กน้อยนะครับผมซึ่งเนี่ยตอนแรกผมไว้ครับเป็น
ห้องที่อื่นอยู่
ตลาดเป็นของกินใช่แต่คราวเนี้ย คิดไปคิดมาคือแบบ มันน่าจะทำยากเดี๋ยวผมว่าจะไปหาเป็น mod รถ
จัดการแกแล้วแกก็ให้
แล้วก็เป็น mod รถไฟใช่สอง mod นี้ เดี๋ยวลองไปหาดูนะครับถ้ามีก็เดี๋ยวจะลงมาด้วย mod รถเนี่ยก็จะเป็นแบบ ที่เป็นรถกอล์ฟอะรถจี๊ปอะไรอย่างนี้เออใช่ ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ mod รถ อ่านี่เดี๋ยวเรามาทำแบบเป็นชานชาลารถไฟรับขึ้นไป
ท้ายดีค่ะ
ปึ๊บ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 ทำไป แล้วเราก็จะไปที่ศูนย์วิจัย มาเป็นจุดเป็นเหมือนไม่ใช่กลางเกาะหรอกเป็นศูนย์วิจัยเป็นจุดเริ่มแล้วก็
เดี๋ยวฉันนี่แหละ
จะเป็น part สี่ part ห้านะที่เราจะใช้สร้างไดโนเสาร์ตัวแรกกรงไดโนเสาร์ตัวแรกของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ไป Nether เนาะคลิปหน้าคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าของซีซั่นโลกแห่งมังกรแต่ว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมบ๊ายบายชิวเกนสมอลโลแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม let's go.